อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด พร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศ ขอนำท่านเข้าสู่รายการ อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ดำเนินรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชน กองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภค สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ผู้บริโภคปลอดภัย ผู้ประกอบการก้าวไกล ระบบคุ้มครองสุขภาพไทย ยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับดิฉันนกดานิตาเทียบโพนักวิชาการเผยแพร่ชำนาญการขอนำท่านเข้าสู่รายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพวันนี้ออกอากาศเป็นตอนที่สามสิบเอ็ดตรงกับวันพุธที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พบกันในตอนน้ำมันทอดซ้ำขอย้ำอันตรายติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องบริโภคน้ำดื่มน้ำแข็งและไอศกรีมอย่างไรให้ปลอดเชื้อจุลินทรีย์มีคำถามให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้ร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลวันนี้นกจะมาเฉลยคำตอบกันนะคะกับคำถามที่ถามว่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษในน้ำดื่มน้ำแข็งและไอศกรีมมีเชื้ออะไรบ้างคำตอบก็คือเชื้อซาโมเนลลาวิบริโออีโคไลและสแตฟฟิโลคอคคัสออเรียสค่ะตอบถูกกันบ้างไหมคะท่านใดตอบถูกรอลุ้นรับรางวัลจากอย.ได้เลยค่ะ
ทุกคนครับ น้ำมันที่ใช้ทอดเนี่ยผ่านการทอดมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งการกินอาหารที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำหลายครั้งก่อให้เกิดพิษสะสมภายในร่างกาย และอาจเกิดมะเร็งหรือเนื้องอกได้นะครับ คุณแม่ค้าครับ คุณก็ควรห่วงใยสุขภาพของผู้บริโภคด้วยนะครับ เพียงแค่คุณเปลี่ยนน้ำมันใหม่และไม่เติมน้ำมันใหม่ผสมกับน้ำมันเก่า แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วล่ะครับ
จริงเหรอคะพ่อรูปหล่อ
จริงสิครับ
เชื่อว่าหลายคนคงเคยเห็นพ่อค้าแม่ค้าขายของทอด เช่นปาท่องโก๋ ลูกชิ้นทอด กล้วยทอด เผือกทอด ซึ่งเป็นของโปรดของหลายๆคนเลยใช่ไหมคะ แต่มีใครเคยสังเกตไหมว่าน้ำมันที่เขาใช้ทอดนั้น เขามีการเปลี่ยนน้ำมันหรือไม่ น้ำมันทอดซ้ำส่งผลต่อร่างกายอย่างไรบ้าง วันนี้คุณอลิสรารอดมุ้ย นักวิชาการอาหารและยาปฏิบัติการ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจะมาพบกับคุณผู้ฟังทางบ้านพูดคุยกันในเรื่องน้ำมันทอดซ้ำขอย้ำอันตราย สวัสดีค่ะคุณอลิสรา
สวัสดีค่ะ
คุณอลิสราคะก่อนอื่นอยากทราบว่าทำไมจึงไม่ควรทานอาหารที่ผ่านการทอดซ้ำคะ
ค่ะ การรับประทานอาหารนะคะที่ ผ่านกระบวนการทอดนะคะ โดยใช้น้ำมันที่มีการทอดซ้ำๆมาเนี่ยนะคะ เราเอ่อจะสังเกตได้อย่างไรว่าน้ำมันพวกนี้เนี่ยมันมีการทอดมาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ น้ำมันทอดซ้ำเนี่ยมันเกิดจากการที่ก่อนหน้านี้เราใช้น้ำมันพวกนี้ค่ะทอดมาแล้วหลายครั้งนะคะ โดยการผ่านความร้อนนะคะ ซึ่งลักษณะการทอดอะค่ะจะเป็นการทอดในน้ำมันที่ท่วมชิ้นอาหารนะคะ
ค่ะ
ที่อุณหภูมิสูงเป็นระยะเวลานานๆค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ พอไอ้เจ้าน้ำมันพวกนี้ค่ะ มันมีปัจจัยร่วมอย่างเช่น เอ่อ ความชื้นจากอาหารนะคะ หรือว่าออกซิเจนที่อยู่ในอากาศที่อยู่บนพื้นผิวของ เอ่อ กระทะน้ำมันเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เกิดการเสื่อมสภาพของน้ำมันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเราจะสังเกตได้ยังไงคะ เวลาที่
ค่ะ
เราไปซื้ออาหารที่มีการใช้น้ำมันทอดซ้ำสังเกตนิดนึงนะคะ เราดูตรงกระทะค่ะ ถ้าน้ำมันที่เขาใช้นะคะ มีลักษณะเป็นสีคล้ำ บางร้านเนี่ยเราเคยเห็นนะคะ เป็นสีดำเลยก็มีอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามีกลิ่นเหม็นหืน มีความข้นหนืดของน้ำมันนะคะ แล้วเวลาทอดเนี่ยค่ะ มันจะมีควันมากเลยตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เกิด เอ่อ การเสื่อมสภาพของน้ำมันนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ มันจะมีพวกสารโพล่าเกิดขึ้นด้วยแล้วก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราค่ะ
อืมค่ะ อ๋อ มีอันตรายแบบนี้นี่เองนะคะ
ใช่ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
<chuckles>
เอ่อ คุณผู้ฟังคงมีข้อสงสัยนะคะ คุณอิสราว่าสารประกอบโพลาคืออะไรและมีอันตรายอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า สารประกอบโพล่านะคะ อย่างเมื่อกี้ที่กล่าวไปแล้วว่ามันจะเกิดขึ้นในตัวที่มีการใช้น้ำมันทอดซ้ำนะคะ
ค่ะ
หรือว่ามันจะอยู่ในพวกน้ำมันที่ผ่านการทอดมาหลายๆครั้งนะคะ สารโพล่าตัวนี้ค่ะ เกิดมาได้อย่างไร พบจากไหนนะคะ
ค่ะ
มันเกิดจากน้ำมันทอดซ้ำ ซึ่งเจ้าตัวน้ำมันนะคะ โครงสร้างปกติของมันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของพวกสารไตรกลีเซอไรด์นะคะ พอได้รับความร้อน มีออกซิเจนเข้าไปทำปฏิกิริยาปุ๊บนะคะ ตัวไตรกลีเซอไรด์ตัวนี้ค่ะ จะเกิดการแตกตัวนะคะ ได้เป็นสารประกอบเยอะแยะมากมาย หนึ่งในนั้นมีสารโพล่าอยู่ด้วยนะคะ คราวนี้พอเราให้ความร้อนซ้ำไปหลายๆครั้ง ออกซิเจนเข้ามา แล้วก็มีปัจจัยร่วมอย่างเมื่อกี้กล่าวไปแล้วว่าเป็น เอ่อ พวกความชื้นที่อยู่ในอาหารเอง หรือว่าจะเป็น เอ่อตัวแปรอื่นๆ อะไรก็ตามแต่ที่มันกระตุ้นทำให้เกิดการแตกตัวของน้ำมันเนี่ยค่ะ มันก็จะได้สารโพล่าตัวนี้เยอะขึ้น เยอะขึ้น ใช้ซ้ำไปซ้ำไปน้ำมันก็จะเกิดโพล่าเยอะขึ้นนะคะ ซึ่งเจ้าสารโพล่าตัวนี้ค่ะ เมื่อมันเกิดในน้ำมันตึ๊บนะคะ เราเอาตัวอาหารลงไปทอดค่ะ มันก็จะมีการซึมแทรกเข้าไปผ่านตัวเนื้อของอาหารนะคะ
อืมค่ะ
คราวนี้ผู้บริโภคค่ะ รับประทานเข้าไปนะคะ มันก็จะเกิดการสะสมในร่างกายคราวนี้โทษของมันคืออะไร
อืมค่ะ ค่ะ คุณผู้ฟังอยากรู้แล้วค่ะ
นะคะ อ่า
ค่ะ
โทษของมันนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะมีโทษก็คือว่ามันจะเป็นพิษต่อตับ
อืม
หลอดเลือด แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงนะคะ ต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือเราเรียกสั้นๆว่าตัวโรค เอ็น ซี ดี บางบางท่านอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ
ค่ะ
โรค เอ็น ซี ดี ก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ได้แก่อะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นพวก โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด อย่างนี้เป็นต้นนะคะคือบริโภคไปพวกนี้สะสมแน่นอน
ค่ะ
และนอกจากนี้นะคะ
อืม
นอกจากสารโพล่าแล้วค่ะ ตัวที่เกิดมาพร้อมกับ เอ่อ สาร เอ่อ น้ำมันทอดซ้ำพวกนี้ก็คือสารตัว polycyclic aromatic hydrocarbon
อืมค่ะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะ มันจะพบในควันค่ะ ที่เกิดจากการทอดน้ำมันทอดซ้ำค่ะ ถ้าน้ำมันที่มีการใช้ซ้ำๆเนี่ย สารตัวนี้ก็มาเหมือนกัน แต่ว่ามันจะอยู่ในควันค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งพอผู้ที่ทอดไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าเอง หรือว่าแม่บ้านพ่อบ้าน พ่อค้าที่ทอดโดยใช้น้ำมันทอดซ้ำเนี่ย ควันที่เกิดขึ้นนะคะ เรามีการสูดดมเข้าไปค่ะ ตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้เกิดอันตรายเสี่ยงต่อการเกิดเนื้องอก แล้วก็มะเร็งในตับ
อื
ปอด มะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะ
ม
ซึ่งถ้าเนี้ยมีการใช้น้ำมันที่ทอดบ่อยๆ บ่อยๆ ควันพวกนี้ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันค่ะ ก็ส่งผลต่อสุขภาพของเราเหมือนกันนะคะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ น่ากลัวนะคะคุณผู้ฟัง สารประกอบโพล่าในน้ำมันทอดซ้ำมีผลกระทบต่อร่างกายมากมาย ก่อให้เกิดมะเร็งในร่างกายตามที่คุณอัศราบอกด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณอัศราคะมีกฎหมายและข้อกำหนดเกี่ยวกับการใช้น้ำมันทอดซ้ำอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ อ่า อ่า กระทรวงสาธารณสุขของเรานะคะ ก็มีความห่วงใยต่อสุขภาพของประชาชนนะคะ ก็เลยมีในการออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ที่ ที่จะ เอ่อ กำหนดคุณภาพมาตรฐานของพวกน้ำมันทอดซ้ำเอาไว้เหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าตัวแปรการสำคัญเลยเวลาที่เราใช้น้ำมันทอดซ้ำเนี่ยจะพบพวกสารโพล่า นะคะ ตัวนี้ค่ะจะใช้เป็นตัวกำหนดค่ามาตรฐานนะคะ ที่เราสามารถพบในน้ำมันทอดซ้ำนะคะ ซึ่งจากประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ฉบับที่ สองแปดสาม นะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
นะคะ เรื่องกำหนดปริมาณสารโพล่าในน้ำมันนะคะ ที่ใช้ทอดหรือประกอบอาหารเพื่อจำหน่ายนะคะ และประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ สามสี่เจ็ด นะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องวิธีการผลิตอาหารที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำประกาศนะคะ ก็จะมีการกำหนดให้น้ำมันที่ใช้ทอดหรือว่าประกอบอาหารนะคะ มีสารโพล่าได้ไม่เกินร้อยละยี่สิบห้าของน้ำหนัก นั่นหมายถึงว่าในน้ำมัน
ค่ะ
หนึ่งร้อย กรัมอะค่ะ จะต้องพบสารโพล่าไม่เกิน ยี่สิบห้า กรัมนะคะ
อืมค่ะ
คราวนี้ถ้าเกินก็คือจะผิดมาตรฐานไปค่ะ
อืมค่ะ
อ่า
ค่ะ พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของทอดก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงแรกนี้คุณผู้ฟังก็ได้รับทราบแล้วว่าทำไมจึงไม่ควรทานอาหารที่ผ่านการทอดซ้ำ และทราบว่าในน้ำมันทอดซ้ำก่อให้เกิดสารประกอบโพล่าซึ่งเป็นสารก่อกลายพันธุ์ทำให้เกิดมะเร็งในร่างกายได้ ช่วงนี้พักฟังสิ่งดีๆจากรายการสักครู่กลับมาพบกันใหม่ในช่วงต่อไปค่ะ
รู้ไว้ก่อนภัยมี ตอนรู้หนีภัยร้ายน้ำมันทอดซ้ำ คุณรู้หรือไม่ว่าอาจเสี่ยงอันตรายจากน้ำมันทอดซ้ำ ใช้น้ำมันทอดอาหารซ้ำแล้วซ้ำอีก อันตราย กินอาหารจากน้ำมันทอดซ้ำที่มีควัน ฟองมาก ดำเหนียว อันตราย การใช้น้ำมันทอดซ้ำหลาย ๆ ครั้งทำให้เกิดสารอันตราย เมื่อกินอาหารที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำบ่อย ๆ จะสะสมอยู่ในร่างกาย จนกลายเป็นมะเร็งและอาจเสียชีวิตได้ หยุดเสี่ยงก่อนจะสาย ด้วยการไม่ใช้น้ำมันทอดอาหารซ้ำเกินสองครั้ง ไม่ใช้ไฟแรงเกินไป ควรทอดอาหารในปริมาณที่พอดี หากจำเป็นต้องใช้น้ำมันซ้ำ ให้เทน้ำมันเก่าออกหนึ่งในสามและเติมน้ำมันใหม่ก่อนทอดอาหารเสมอ หากน้ำมันเก่ามีสีดำ เหนียว ข้น เหม็นหืน และมีกลิ่นไหม้ ห้ามนำมาใช้ทอดอีก รู้ทันอันตราย หนีภัยโรคร้ายจากน้ำมันทอดซ้ำ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพในประเด็นน้ำมันทอดซ้ำขอย้ำอันตรายกับคุณอลิสลาลอดมุ้ยกันต่อนะคะ เริ่มต้นช่วงที่สองนี้อยากให้คุณอลิสลาพูดถึงว่าเราจะหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันทอดซ้ำได้อย่างไร โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารทอดค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการหลีกเลี่ยงนะคะ การใช้น้ำมันทอดซ้ำหรือการบริโภคน้ำมันทอดซ้ำอะค่ะ เป็นข้อๆเลยดีกว่านะคะจะได้แบบว่าชัดเจนนะคะ
ค่ะดีค่ะ ค่ะ
หนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารที่ทอดจากกระทะที่มีควันขึ้นมากค่ะ สังเกตนะคะ เวลาไปซื้ออาหารตามท้องตลาดนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตามร้านค้าต่างๆนะคะ ให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อน ถ้าเจอโอ้โหควันขโมงแบบทอดทีควันเยอะอย่างเงี้ยค่ะ หลีกเลี่ยง หรือน้ำมันที่มีกลิ่นหืนนะคะ มีความเหนียวข้น มีสีเข้มยิ่งดำยิ่งน่ากลัวค่ะ อันนี้ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ เอ่อ เวลาที่ทอดเนี้ย ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีฟองเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยค่ะ น่ากลัวมากเลยนะคะ สุ่มเสี่ยงจะใช้น้ำมันทอดซ้ำมาใช้ทอดนะคะ
ค่ะ
อันนี้ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองก็คือว่าเราไม่ซื้อน้ำมันที่ผ่านการใช้แล้วมาปรุงประกอบอาหารนะคะ อย่างในครัวเรือนของเราอะค่ะ เวลาเราไปซื้อน้ำมันนะคะ เราควรที่จะเลือกซื้อน้ำมันจากร้านที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ น้ำมันตรงนี้ค่ะ ต้องบรรจุในภาชนะที่ปิดสนิท
ค่ะ
มีความใสและน้ำมันจะต้องไม่มีสิ่งที่ปลอมปนอยู่ข้างในตัวน้ำมันนะคะ อย่างเช่นตะกอนอย่างเงี้ย หรือว่ามีเศษสิ่งสกปรกอยู่อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็อย่าเอามาใช้นะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ จะต้องมีฉลากที่แสดงรายละเอียดนะคะ ครบถ้วนด้วยนะคะ อยู่บนตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญเลยเราจะต้องอ่านฉลากค่ะ เวลาไปซื้อน้ำมันไม่ว่าจะเป็นที่ร้านค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
อืมค่ะ
อย่างเช่นเราดูก่อนแล้วว่าน้ำมันที่เราซื้อเนี่ยเป็นน้ำมันชนิดไหนนะคะเดี๋ยวเราจะดูอีกว่าชนิดต่างๆเนี่ยเราจะเอาไปใช้ทำอะไรต่อ
ค่ะ
ไปทอดไหมหรือไปผัดไหมเดี๋ยวเราดูอีกทีนะคะ
ค่ะ
อ่า ดูชนิดน้ำมันแล้วเราจะต้องดูชื่อแล้วก็ที่อยู่ของผู้ผลิตด้วย นะคะ เพื่ออะไรเพื่อเกิดว่าน้ำมันตัวนั้นมีปัญหา เราสามารถที่จะทวนสอบย้อนกลับไปว่าใครเป็นคนผลิตให้เรารับประทานน้ำมันนั้นๆนะคะ และสังเกตเครื่องหมายอย.ค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เครื่องหมายอย.แล้วก็เลข สิบสาม หลักนะคะ หรือเราเรียกว่าเลขสารบบนะคะ
ค่ะ
และวันเดือนปีที่ผลิต หรือ วันเดือนปีที่ควรบริโภคก่อนค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันทอดซ้ำในเบื้องต้นค่ะ
ค่ะ ก็ระวังกันด้วยนะคะ อย่าซื้อน้ำมันทอดซ้ำมาใช้ต่อนะคะ ค่ะ คุณอลิสคะ อยากทราบเคล็ดลับการใช้น้ำมันในการประกอบอาหารที่จะส่งผลดีต่อสุขภาพค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า อย่างเมื่อกี้เกริ่นไปเบื้องต้นแล้วนะคะ
ค่ะ
ในการเลือกซื้อน้ำมันนะคะ เราจะต้องทราบก่อนว่าชนิดของน้ำมันนะคะ ที่เราจะมาใช้ปรุงประกอบอาหารนะคะ เราจะใช้เขาไปทำอะไร ไปทอดหรือเอาไปผัดนะคะ
อืมค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเราควรเลือกชนิดของน้ำมันให้เหมาะสมกับความร้อนที่ใช้การนำไปปรุงประกอบ อย่างเช่นนะคะ ในน้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม อย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีสัดส่วนของกรดไขมันอิ่มตัวที่สูงนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยค่ะ เหมาะสำหรับทอดอาหารที่ต้องใช้อุณหภูมิสูงๆค่ะ นะคะ สำหรับน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันเม็ดทานตะวัน น้ำมันมะกอก น้ำมันงา หรือว่าน้ำมันรำข้าว อย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้ค่ะ น้ำมันพวกนี้จะมีสัดส่วนของกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงนะคะ ตรงนี้ค่ะ เหมาะสำหรับการผัดหรือปรุงประกอบที่ใช้ความร้อนต่ำๆนะคะ แล้วก็จะใช้ในปริมาณที่น้อยด้วย ถ้าเราจะเอาไปทอดจริงๆอะนะคะ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นการเลือกชนิดให้ถูกกับการเอาไปใช้ อันที่สองก็คือว่าในครัวเรือนเองนะคะ ไม่ควรที่จะมีการใช้น้ำมันทอดเนี่ยค่ะ เกินสองครั้งนะคะ บางบ้านนี่ทอดแล้วทอดอีกทอดจนใช่เสียดายเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หลายครั้งเลยนะคะ <chuckles>
ดำแล้วดำอีกก็ยังใช้ไม่ได้ค่ะ ยากมากค่ะต้องไม่เกินสองครั้งนะคะ
ค่ะ
จะต้องมีการเปลี่ยนน้ำมันให้บ่อยขึ้นนะคะ เมื่อมี ทอดอาหารพวกเนื้อสัตว์หรือว่ามีส่วนผสมของเกลือหรือเครื่องปรุงรสมากๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
และก็ไม่ควรทอดอาหารด้วยไฟแรงเกินไปนะคะ อุณหภูมิที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ถ้าสมมติว่าการทอดที่ไฟแรงไปอะค่ะ อันเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดการเสื่อมสภาพของน้ำมันเร็วขึ้น เจ้าสารโพล่าก็จะรีบออกมาหาเราเร็วขึ้นเลยนะคะ
โอ้ น่ากลัวเลยค่ะ <chuckles>
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการ กรองเศษอาหารนะคะทิ้งระหว่างการทอด
ค่ะ
หรือว่าทอดเสร็จแล้ว แต่เราจะเอาไปใช้อีกครั้งนึง อย่างเงี้ย เราก็จะต้องมีการกรองเศษอาหารก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องซับน้ำส่วนเกินออกจากอาหารก่อนที่จะนำไปทอด อย่างตอนต้นที่เราบอกแล้วว่าความชื้น ความชื้นก็คือพวกน้ำที่อยู่ในอาหารเนี่ยค่ะ เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดสารโพล่า เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทอดอาหารเนี่ยค่ะ เราก็ซับน้ำส่วนเกินตรงนี้ออกก่อนนะคะ ก็ลดการเกิดโพล่าได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องมีการล้างกระทะและอุปกรณ์ที่ใช้ทอดอาหารด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นไปได้เราอาจจะ มีการติดเครื่องดูดควันค่ะบริเวณที่ทอดนะคะอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าในการใช้น้ำมันทอดเนี่ยมันจะเกิดพวกควันพวกสารที่ทำให้เกิดสารพิษได้เมื่อเราสูดดมเข้าไปนะคะอันนี้ค่ะถ้ามีเครื่องดูดควันก็ช่วยลดตัวปริมาณควันลดลงนะคะหรือว่าเราไปทอดในบริเวณที่มีการระบายอากาศที่ดีอะค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็จะช่วยให้การหลีกเลี่ยงการได้รับอันตรายจากควันในขณะที่ทอดอาหารด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับการใช้น้ำมันในกระบวนการทอดอาหารของเราเพื่อสุขภาพค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังก็อย่าลืมปฏิบัติตามที่คุณอลิสได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ และการเลือกใช้น้ำมันในการประกอบอาหารระหว่างน้ำมันพืชกับน้ำมันหมูควรใช้แบบไหนนะคะ น้ำมันแบบไหนเหมาะกับอาหารประเภทใดมีข้อแตกต่างกันอย่างไรมั่งคะคุณอลิสคะ
ค่ะอ่าอย่างเมื่อกี้เกริ่นไปนิดหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
คราวนี้ค่ะเราจะบอกว่าน้ำมันทั้งสองชนิดนะคะก็ใช้ประกอบอาหารได้ทั้งคู่แต่ว่าการที่เลือกเอาไปใช้ประกอบอาหารอะไรทำอะไรนั้นนะคะมันก็อย่างที่บอกไปว่าจะต้องดูที่สัดส่วนของกรดไขมันอิ่มตัวแล้วก็ไม่อิ่มตัวนะคะอย่างอ่าถ้าสมมติน้ำมันพืชก็ต้องดูอีกมีพืชที่มีทั้งกรดไขมันอิ่มตัวสูง หรือว่ากรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงอย่างเช่นพวกน้ำมันปาล์มอะค่ะจะมีสัดส่วนของกรดไขมันอิ่มตัวสูงนะคะอันนี้เหมาะสำหรับการทอดนะคะส่วนใหญ่เห็นพ่อค้าแม่ค้าก็ใช้น้ำมันปาล์มทอดอาหารเนาะ
ค่ะ
ขณะที่น้ำมันถั่วเหลืองอย่างเงี้ยตามบ้านจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองเยอะนะคะน้ำมันเมล็ดทานตะวันน้ำมันมะกอกน้ำมันงาน้ำมันรำข้าวพวกนี้กรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงนะคะพวกนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการผัดนะคะในขณะที่น้ำมันสัตว์อะค่ะอย่างเช่นพวกน้ำมันหมูอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้จะมีกรดไขมันอิ่มตัวที่สูงนะคะอันนี้ก็เหมาะสำหรับการทอดเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยนะคะสัดส่วนของปริมาณกรดไขมันอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวจะเป็นตัวช่วยให้เราตัดสินใจเลือกที่จะเอาไปใช้ผัดไปทอดนะคะถ้าสมมุติว่าสัดส่วนของกรดไขมันอิ่มตัวสูงเราก็เอาไปทอดพวกนี้ค่ะมันจะทนความร้อนได้เยอะกว่านะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะน้ำมันทั้งสองชนิดก็เป็นแหล่งของพลังงานสูงเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกรับประทานนะคะจะต้องเลือกรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะตรงนี้ค่ะเราอย่าไปทานของทอดมากเกินไปนะคะผลที่ตามมาก็คือจะทำให้สุขภาพของเราอาจจะแบบเกิดโรคอ้วนได้หรือว่าเอ่อไขมันในเลือดอย่างเงี้ยนะคะก็ฝากตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อสุขภาพค่ะ
ค่ะ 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 ดังนั้นคุณผู้ฟังที่ประสงค์จะเลือกซื้อน้ำมันไว้ติดครัว ควรศึกษาการใช้และสำรวจครอบครัวตนเองนะคะ ว่าจะเลือกใช้น้ำมันชนิดใดในการประกอบอาหารเพื่อสุขภาพที่ดี และลดอัตราเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคมะเร็งอันเนื่องมาจากการเลือกใช้น้ำมันพืชที่ไม่ถูกต้องด้วยค่ะ ช่วงท้ายนี้คุณอริสรามีอะไรที่อยากจะฝากไปยังคุณผู้ฟังทางบ้านไหมคะ เกี่ยวกับการใช้น้ำมันประกอบอาหารนะคะ
ค่ะสำหรับการ เลือกเอ่อใช้น้ำมันหรือว่าการเลือกรับประทานอาหารนะคะแนะนำเลยว่าในการรับประทานอาหารของทุกคนทุกวัยอะค่ะก็ควรจะรับประทานให้ครบทั้งห้าหมู่ในปริมาณที่เหมาะสมต่อร่างกายต่อวัยของแต่ละบุคคลนะคะซึ่งเอ่ออาจจะลดการบริโภคอาหารทอดแล้วก็ผัดลงบ้างนะคะหรือว่าถ้าจำเป็นต้องรับประทานก็เลือกการใช้น้ำมันให้เหมาะสมหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันทอดซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าถ้าเราใช้เองก็อย่าใช้อย่าใช้น้ำมันที่ทอดบ่อยๆอย่างเงี้ยหรือว่าจะไปซื้อข้างนอกก็ดูนิดนึงว่าพ่อค้าแม่ค้าใช้น้ำมันดำๆอย่างเงี้ยก็เลี่ยงอย่าไปซื้อกับเขานะคะ และก็จะต้องใช้น้ำมันที่เหมาะกับการปรุงอาหารอย่างเช่นเมื่อกี้แจ้งไปแล้วว่าน้ำมันที่มีกรดไขมันที่อิ่มตัวสูงเงี้ยก็เหมาะกับการทอดหรือพวกน้ำมันหมูน้ำมันปาล์มอันนี้เอาไปใช้ทอดได้นะคะ อ่ะและก็นะคะจะต้อง เลือกน้ำมันที่สะอาดได้รับอนุญาตจากอย.นะคะก็อย่างที่แจ้งไปว่าสังเกตจากฉลากเป็นหลักนะคะดูวันผลิตนะคะดูเลขอย.นะคะและที่สำคัญเราอยากจะให้เน้นไปรับประทานให้ครบห้าหมู่และก็เลือกเป็นพวกอาหารต้มนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าผักผลไม้มากขึ้นออกกำลังกายให้มากขึ้นแล้วก็สุขภาพของเราก็จะแข็งแรงนะคะแล้วก็นอกจากนี้เองนะคะเอ่อ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ประชาชนนะคะมีการดูแลสุขภาพตัวเองและอย.เราเองนะคะก็เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามพวกสถานการณ์ของน้ำมันทอดซ้ำเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
นะคะ ก็มีการติดตามเรื่อยมานะคะว่ามีการเก็บตัวอย่างนะคะพวกน้ำมันนะคะในแหล่งของการจำหน่ายอาหารเช่นตลาดสดตลาดนัดงานเทศกาลต่างๆเพื่อการ
อืม
ตรวจวิเคราะห์ในเบื้องต้นด้วยชุดทดสอบอย่างง่ายนะคะอันนี้ก็คือเป็นการเฝ้าระวังให้ประชาชนอีกทางหนึ่งนอกจากนี้เราก็มีการจัดทำข่าวประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็สื่อความรู้ให้กับทั้งเจ้าหน้าที่ของเราเองผู้ประกอบการที่มีการขายพวกอาหารทอดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ผู้บริโภคนะคะแล้วก็มีการจัดกิจกรรมนะคะรณรงค์ส่งเสริมความรู้ในหลายๆแง่มุมในการบริโภคอาหารการอ่านฉลากแล้วก็เอ่อเรื่องน้ำมันทอดซ้ำอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะคะที่เรา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่งเสริมรณรงค์ให้ความรู้นะคะก็อย่างที่ทำกันอยู่ก็คืออย่างเช่นเครือข่ายของอย.น้อยอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็อย.ก็เป็นห่วงสุขภาพของประชาชนค่ะ
อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ ดีจังเลยนะคะ มีทำเพื่อพี่น้องประชาชนหลายอย่างเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็สรุปได้ว่าควรหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ซื้ออาหารทอดจากร้านค้าที่ใช้น้ำมันที่มีกลิ่นเหม็นหืนเหนียว มีสีดำคล้ำ มีฟองมาก เหม็นไหม้ เวลาทอดมีควันขึ้นมาก ก็แสดงเห็นว่าน้ำมันใช้มานานแล้วนะคะ ที่สำคัญน้ำมันทอดซ้ำนั้นเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งตามที่คุณอริสรากล่าวมาข้างต้นได้อีกด้วย หากคุณผู้ฟังนะคะ ท่านใดพบว่าน้ำมันที่ใช้นะคะ หรือน้ำมันที่ซื้อหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพใดที่มีอันตรายนะคะ สามารถแจ้งร้องเรียนมาได้นะคะ ที่สายด่วนอย.
หนึ่งห้าห้าหก หรือผ่าน อย. Smart Application ก็ได้ค่ะ สุดท้ายดิฉันขอขอบคุณคุณอลิสลาเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะ
ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับน้ำมันทอดซ้ำขอย้ำอันตรายวันนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับกิจกรรมการร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ สามารถติดตามคำถามและร่วมสนุกตอบคำถามเพื่อชิงรางวัลสุดพิเศษได้ที่เพจ Facebook FDApeople คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า การทอดอาหารควรใช้น้ำมันชนิดใดในการประกอบอาหารเพื่อเป็นการดีสำหรับสุขภาพ ย้ำอีกครั้งนะคะ การทอดอาหารควรใช้น้ำมันชนิดใดในการประกอบอาหารเพื่อเป็นการดีสำหรับสุขภาพ ตอบเข้ามากันเยอะๆนะคะ อย่าลืมติดตามข้อมูลสาระดีๆกับรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพกันต่อในตอนหน้า รับรองมีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเคย วันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
ว้าวอย.รู้จริงผลิตภัณฑ์สุขภาพ
โอ้ซาร่าปาท่องโก๋ร้านเจ๊จิ๋มนี่ดูน่ากินน่ากินเนาะ
ว้าวปาท่องโก๋น่ากิน แต่น้ำมันที่ใช้ทอดจะปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ย น้ำมันที่ใช้ทอดอาหารจะต้องมีลักษณะใส ไม่หนืด ไม่มีกลิ่นเหม็นหืน เพราะถ้าเราใช้น้ำมันที่ทอดซ้ำบ่อยๆเนี่ยนะ จะเกิดการสะสมของสารโพลาร์ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมะเร็ง นอกจากนั้นไอของน้ำมันที่เสื่อมสภาพ ยังทำให้ผู้ทอดเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปอดจากการสูดดมด้วย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณใช้น้ำมันที่มีเครื่องหมายและฉลากอย.และใช้น้ำมันที่ใหม่อยู่เสมอ แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วค่ะ
โอ้จอชมันยอดมาก ร้านเจ๊จิ๋มน้ำมันที่ใช้ทอดใสปิ๊ง
Very good <laughs> กินเลยจ้ะ
good
<laughs> กินเลยจ้ะ
อืมหอม
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพผลิตรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชนสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ท่านสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันพุธตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังสวัสดีครับ